คุณผู้ชมครับเรื่องของโจกของลาบเรื่องของความเป็นมงคลนะครับออย่างที่มันดีๆเนี่ยคนเฮาหลายคนนะครับก็มักที่จะสรรหานะครับมาคือกับชีวิตของเฮาต้นไม้ครับก็ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งนะครับในการที่หลายคนบอกว่าเออมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับในการที่จะปลูกต้นไม้มงคลแต่ละชนิดเอาไว้ในบ้านเสริมฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็เสริมบารมีตัววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าต้นไม้มงคลนั้นมีไออย่างพ่องครับต้นสันลิกาลิ้นทอง ต้นสานิการลิ้นทองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่เป็นไปตามลักษณะแห่งความเชื่อตามประเพณีโบราณของไทยครับใครที่มีวัตถุมงคลสันติการลิ้นทองครับก็จะมีพุทธคุณด้านเมตตามหาสเสน่ห์โชคลาภดังนั้นต้นสันติการลิ้นทองนะครับที่ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลก็เป็นไปตามชื่อของต้นไม้เลยทีเดียวโดยจะมีลักษณะใบเนี่ยนะครับมีสีเหลืองคล้ายๆทองมีผลที่ตก เหมาะสำหรับบ้านเรือนหรือว่าร้านค้าครับที่ปลูกเสริมความเป็นสิริมงคลเหมาะสำหรับบ้านเรือนครับที่ชื่นชอบการลงทุนการค้าการขายก็จะรุ่งเรืองขายดีมีกำไรแล้วก็จะช่วยนะครับเพื่อการเจรจาทางการค้าแล้วก็การลงทุนนั้นเป็นไปได้อย่างราบรื่นสามารถที่จะต่อรองผลประโยชน์ตีตนเองพอใจได้และก็จะช่วยใหือการลงทุนนั้นมีดอกออกผลด้วยครับ นางกวักนางกวักนะครับถือว่าเป็นไม้มงคลลักษณะเป็นพุ่มครับมีใบมีลักษณะคล้ายกับหัวใจแล้วก็มีสีเขียวคล้ายกับมรกตก้านใบเนี่ยนะครับก็จะคล้ายกับใบโพซึ่งก่อนิยมนะครับที่จะใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งที่พึ่งพิงทางจิตใจครับแสดงให้เห็นถึงความร่มเย็นเป็นสุขมีจิตใจที่แน่วแน่แล้วก็ศรัทธาแห่งความดี ก็มีความเชื่อกันนะครับว่าถ้าเกิดบ้านใดมีต้นนางกวักแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีลักษณะใบคล้ายกับหัวใจสองดวงมาติดกันก็จะบ่งบอกได้ว่าสถานที่แห่งนั้นกำลังจะมีโจกลาบกวักเงินกวักสิ่งดีๆที่เป็ดมงคลนะครับเข้ามาในชีวิตของคนในบ้านครับต้นกวักมรกต ต้นกวักมรกตเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลแห่งชนิดหนึ่งครับซึ่งสีของใบนั้นก็จะมีสีเขียวมรกตคล้ายกับยกเขียวสามารถที่จะปลูกเอาไว้เป็นเคล็ดลับครับในการที่จะนำม,มาซึ่งโชคลาภแล้วก็ความร่ำรวยมีเงินมีทองเรือกินเลือ,กกลอใจเสริมดวงแห่งโชคสามารถที่จะเรียกเงินเรียกทรัพย์สินได้โวยรับ ต้นวาสนาลักษณะของต้นวาสนาเนี่ยน,นะครับก็จะมีลำต้นที่สูงตรงมีใบยาวเรียวใบแก่นะครับบริเวณโคนต้นจะเป็นสีเขียวเข้มทั้งใบครับใบอ่อนด้านบนนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีแถบสีเหลืองอ่อนปนเขียวครับเชื่อกันว่าหากต้นวาสนาฮือดอกนั่นก็หมายถึงว่ากำลังจะได้โชคลาภก้อนใหญ่เกิดโจกสมปรารถนาหวังสิ่งใด ก็จะได้สิ่งนั้นมาครอบครองซึ่งถ้าเกิดว่าบ้านใดปลูกต้นวาสนาเอาไว้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลจะช่วยเสริมความร่ำรวยความรุ่งเรืองได้โชคได้ลาบได้วาสนามีความสุขและก็สมหวังด้วยครับต้นเศรษฐีมีทรัพย์เศรษฐีรวยทรัพย์ถือว่าเป็นไม้มงคลตี้ อิมเอมเลยทีเดียวครับใบใหญ่หนาสีเขียวเขียวเข้มทั้งใบเลยทีเดียวแล้วก็ใบค่อนข้างที่จะแข็งแรงสวยงามครับแต่ว่าต้นชนิดนี้เนี่ยนะครับก็จะชอบแสงแดดรำไรเชื่อว่าถ้าเกิดบ้านใดมีต้นเศรษฐีซับปลูกเอาไว้จะทําให้เกิดความร่ํารวยเงินทองการค้าการขายรุ่งเรืองมีอํานาจวาสนามีบุญบารมีเป็นที่ยอมรับในสังคม ต้นสับปะรดสีต้นสับปะรดสีครับเป็นพืชที่ทนทานต่อแสงแดดแล้วก็ยังมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปหากบ้านใดหรือว่าร้านค้าที่ปลูกสับปะรดสีเอาไว้นอกจากจะเป็นไม้ประดับที่ให้ความสวยงามแล้วเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะสารสัมพันธ์ที่ดีทางการค้าการขายได้แล้วก็เนวโน้มการลงทุนภายภาคหน้าก็จะได้รับผลตอบแทน ตี่เป็นไปได้อย่างตี้ใจต้องการแ่มตัวครับต้นปวยเสียนต้นปวยเซียนเนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนกับคนที่ฉลาดลักแหลมซึ่งก็จะมีดอกอันสวยงามสามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆจากคนอื่นๆเพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาตนเองเพื่อกลายเป็นคนเหนือคนได้ครับและในกิ่งก้านของใบป๊ยเซียนหรือว่าต้นปวยเซียนนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีหนา ที่สามารถที่จะป้องกันภัยได้โดยความหมายของต้นโปยเซียนนะครับหรือว่าเซียนหรือเทพเทพพระเจ้าบนสวงสวรรค์ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์คือความเคารพนับถืออยู่แล้วซึ่งเกิดเชื่อกันนะครับว่าต้นโปยเซียนนั้นมักจะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลโชคลาภอำนาจวาสนาซึ่งสถานที่ใดก็ตามเนี่ยนะครับถ้าปลูกต้นโปยเซียนเอาไว,แว้แล้วและเกิดดอกขึ้นมา ก็จะถือว่าเป็นตัวแทนที่บ่งบอกนะครับถึงว่ากําลังจะได้รับโชคลาภและกําลังจะมีความเจริญรุ่งเรืองและมีอํานาจวาสนาซึ่งถ้าเกิดว่าไผ่ที่รับราชการก็จะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตําแหน่งไผ่ที่ทําการค้าการขายการค้าการขายก็จะดีมีลูกค้าห้ือการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องคนที่กําลังลงทุนก็กําลังจะได้รับผลตอบแทนที่ดี ชีวิตก็จะอยู่ในกราฟที่เป็นขาขึ้นแล้วก็มักจะได้ลาบก้อนโตขึ้นมาครับต้นเทียนมหามงคลต้นเทียนมหามงคลครับถือว่าเป็นต้นไม้ตี้ตั้งต้นขึ้นมาดูสัง,ง่างามเลยทีเดียวลําต้นเนี่ยจะตรงใบจะเบร่วงรวยง่ายๆครับ ใบบริเวณกลางต้นจนถึงโคนต้นจะมีสีเขียวเข้มนะครับเหมือนกับต้นเทียนส่วนใบที่ปลายยอดก็จะมีสีม่วงอ่อนๆคล้ายกับปลายเทียนตีกําลังติดไฟครับแล้วฮือลำแสงทองโชดช่วงสว่างเชื่อว่าบ้านใดที่ปลูกเอาไว้จะบอออับจนหนทางในการทำมาหากินก็จะช่วยเสริมโชคเรื่องโชคเรื่องลาบเสริมฮวงจุ้ยในบ้านตัวเองครับ หูจากต้นไม้มงคลกันแล้วเนี่ยนะครับทั้งนั้นทั้งนี้แล้วเขาก็ต้องหูตัวนะครับว่าเขาจะมีการในการที่จะดูแลเขาจะได้นะครับแล้วก็ที่สําคัญต้นไม้มีส่วนช่วยเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่าอันนะครับในการที่จะทำให้เฮาได้เจริญงอกงามนะครับในธุรกิจการงานทุกๆอย่างนะครับเกิดขึ้นที่ตัวเฮาครับเพียงแค่เฮาขยันจริงใจนะครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์กับธุรกิจของเฮาแล้วก็ลูกค้าของเฮาตัวเองนะครับธุรกิจต่างๆประสบความสําเร็จอย่างแน่นอนครับ